เหตุที่จิตไม่เป็นสมาธิ บางคนขาดไปแล้ว น่าเสียดายที่สุด วิมุตติไม่ได้ หลุดพ้นไม่ได้ ถ้าผู้ยังใหม่ต่อการปฏิบัติยังไม่รู้อะไรเลยนะ ก็จะสอนง่าย ขอให้ทำด้วยความตั้งใจและนั่งสมาธิโดยไม่ต้องไปเอาเรื่องเอาราวกับใคร กินน้อย นอนน้อย พูดน้อย ทำความเพียรให้มาก ท่านจะรู้สึกนึกคิดได้ในตัวภายในเจ็ดวัน ท่านจะต้องได้ แต่ถ้ามัวไปคุยล่ามพล่ามเซ้าซี้กัน มันจะทำให้อารมณ์เสียไป ท่านจะมีสมาธิได้อย่างไร เหตุที่จิตไม่เป็นสมาธิมีอยู่เจ็ดประการคือ หนึ่ง นั่งไม่ถูกวิธี สอง จิตตกกังวล กังวลงาน กังวลอย่างโน้น กังวลอย่างนี้ อย่างนี้รับรองท่านไม่มีสมาธิหมื่นเปอร์เซ็นต์ สาม เหนื่อยมาก ไปทำงานมาเหนื่อยเหลือเกิน จิตท่านจะไม่เป็นสมาธิ ต้องหายเหนื่อยเมื่อยล้าตั้งสติไว้ให้ได้ก่อน สี่ ป่วยอาพาธหนัก จิตท่านจะไม่เป็นสมาธิ จิตจะอุปทานนึกถึงเวทนา ปวดโน่นเมื่อยนี่ ปวดหนอ ปวดมะเร็ง อะไรทำนองนี้ จิตท่านจะขาดสมาธิทันที ถ้าไม่ฝึกไม่ปฏิบัติได้ ท่านจะไม่มีสมาธิเลย ห้า ราคะเกิด ขณะนั้นจิตท่านจะหายไป สมาธิก็จะไม่เกิดประเสริฐไม่ได้ อย่างนี้อย่างหนึ่ง หก โทสะเกิด ไม่สามารถจะแก้ไขโทสะได้ ไม่สามารถจะตั้งสติเข้าไว้ได้ สมาธิหนีไปหมด ท่านจะทำอะไรก็เสีย ขาดสมาธิ เพราะมีโทสะ โทสะสิงสถิตอยู่ในจิตใจของท่าน อิจฉาไม่พัก และท่านจะไม่มีสมาธิ ปฏิบัติอีก ยี่สิบ ปีก็ไม่ได้ผล ไม่ได้อานิสงส์แต่ประการใด เจ็ด อารมณ์มากระทบ มีอยู่ทั้งหมด เจ็ด ประการฟังไว้ให้ดี อารมณ์เกิดกระทบสัมผัสเกิดอบาย ตาหูจมูกลิ้นกายใจเกิดสัมผัสมากระทบ อารมณ์ก็เสีย จิตก็ไม่เป็นสมาธิ ไหนเลยว่าท่านจะมีสมาธิมาอวดอาตมาว่ามีสมาธิแล้วไม่จริง นั่งหลับตาก็ไม่รู้ว่าคนนี้สมถะหรือวิปัสสนา นั่งหลับตาอยู่ จิตออกไปโน่นไปเชียงใหม่โน่น จิตไปบ้านแฟน จิตห่วงผัวกลัวผัวจะไปมีเมียใหม่ อะไรทำนองนี้ รับรองอีกร้อยปีท่านจะไม่ได้อะไร เห็นด้วยหรือไม่ประการใด นี่ชัดเจนนะ ถ้าจิตเกิดโทสะและท่านไม่ระงับโทสะก่อน สมาธิท่านจะไม่เกิด จะไม่เกิดแน่นอน ขาดการกำหนดจิต ขาดสติปัญญา ไหนเลยเล่าสมาธิจะเกิดขึ้นกับตัวท่านได้ เหมือนพระท่านบวชนั่งหลับหูหลับตาตะพืดไม่รู้เหนือรู้ใต้ ไม่ต้องสอบอารมณ์ ไม่ต้องถามครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ก็ทำไม่ได้อีก ไปกันเลย โล่งใจเลย ครูก็ไม่รู้ ศิษย์ก็ไม่รู้ ความขลังของอาจารย์กลับกลายเป็นความคลั่งของลูกศิษย์เป็นมิตรกันไม่ได้ มันคลั่งมันคล้าย แต่ครูบาอาจารย์ทำได้ก็ขลัง แต่ลูกศิษย์ทำไม่ได้มันก็คลั่ง ก็เลยออกไปนอกลู่นอกทาง เอาดีไม่ได้แน่นอนที่สุดขอฝากไว้ นี่แหละจิตเป็นสมาธิไม่ได้มีอยู่เจ็ดประการ โยมต้องกำหนดจดจำข้อนี้ไว้ก่อน จิตไม่สงบทำยังไงก็ไม่สงบ ถ้าไม่ฝึกมาก่อน โปรดกำหนดจดจำไว้ด้วย เหตุที่จิตไม่สงบ เหตุที่จิตไม่สงบมีแปดประการ หนึ่ง มีไม่พอ ตะเกียกตะกายอยู่ร่ำไป ท่านจะไม่มีความสงบในครอบครัวเลย สอง ใช้เวลาว่างเกินไป ไม่เอางานเอาการ พวกประเภทนี้ พวกจิตว่าง มันว่าง จิตมันก็ไหลไปสู่ที่ต่ำ ไม่มีที่เกาะ ไม่มีที่เกี่ยว ก้าวไม่มีที่เกาะ เกาะไม่มีที่เก็บ ชีวิตจะไร้สาระ ไม่มีความสงบ สาม ถ้าไม่ฝึกถูกเบียดเบียนจิตใจในครอบครัว ไปอยู่ในหมู่บ้านที่เขาเบียดเบียนจิตใจแล้ว จิตท่านจะสงบไหม ขอถามด้วย ความจริงใจในที่ประชุมนี้ โดนเบียดเบียนจิตกันทุกวัน แล้วไหนเลยเล่าท่านจะอยู่ด้วยความสงบได้ สี่ อวัยวะไม่ตั้งอยู่ด้วยความปกติ ปวดท้อง ปวดหัว ธาตุทั้งสี่ขาดไป อวัยวะไม่ปกติ ท่านจะสงบได้ไหม ยกตัวอย่างสมมุติว่าท่านเป็นครูอาจารย์กำลังสอนนักเรียน เกิดปวดปัสสาวะปวดอุจจาระ อย่างนี้จิตท่านจะสงบไหม ท่านจะสอนนักเรียนต่อไปได้ไหม อวัยวะไม่ตั้งอยู่ด้วยความปกติ นี่ยกตัวอย่างให้เห็นอย่างง่ายๆก่อน ก็ต้องไปถ่ายอุจจาระ ถ่ายปัสสาวะเสียก่อนให้มันโล่งใจ แล้วค่อยมาสอนต่อไป หากจิตไม่สงบแล้วท่านจะสอนเด็กไม่ได้ดีเลย สอนลูกก็เอาดีไม่ได้ด้วย เพราะจิตท่านไม่สงบ เพราะอวัยวะไม่สู่ความเป็นปกติ ใช่หรือไม่ ห้า โรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน ถ้าท่านเป็นโรค สามวันดีสี่วันไข้ จิตของท่านจะไม่สงบ อยู่ในภาวะอันนั้นแน่นอนที่สุด อย่างนี้เป็นต้น หก ถูกสิ่งแวดล้อมดึงไปในทางชั่ว ท่านไปอยู่ในกลุ่มคนเลว คนพาลสันดานบาป ดึงทุกๆวัน เสาหินปักแน่นยังไง มันก็ยังโค่นลงไป หินภูเขาโดนน้ำซัดไปเรื่อยๆ มันก็ยังกร่อนไปเรื่อยๆ เห็นด้วยไหม จิตใจจะไม่มั่นคงดำรงศาสตร์ ท่านจะไม่มีความสงบเลย ถ้าท่านฝึกไว้แน่นหนา ฝาข้างจิตท่านก็สงบ ออกมาอย่างนี้ นี่มีความหมาย เจ็ด ครอบครัวไม่มีความสุขทะเลาะกันทุกวัน จิตท่านสงบไหม ขอถามด้วยความจริงใจในที่ประชุมนี้นี่ของจริงนะ ออกมาอย่างนี้ไม่ใช่ยานโน่นขึ้นยานนี้ขึ้นนะ แปด มัวเมาอบายมุข เล่นการพนันไม่พัก เที่ยวสวนเสเฮฮาในสังคมตลอดรายการ จิตท่านจะไม่สงบเลย ที่กล่าวทั้งหมดนี้นี่แหละจำไว้ จิตจะไม่สงบมีอยู่แปดประการ จิตไม่เป็นสมาธิมีอยู่เจ็ดประการนี้โปรดกำหนดจดจำ ไปตีความคิดด้วยจริงหรือไม่ เขียนวิทยานิพนธ์ไว้บ้าง เรียกว่าวิทยานิพนธ์ชีวิต ชีวิตจะแร้นแค้น ชีวิตจะไม่มีแปลนและแผนผัง ชีวิตจะไม่ตั้งด้วยดี ความดีก็จะไม่ได้แก่ท่านเองนะ นี่แหละ ท่านมานี่ต้องเข้าหลักนี้แน่นอน ไม่มีสมาธิ หนึ่งนั่งไม่ถูกวิธี สองจิตกังวล จิตตกกังวลงาน กังวลอะไรบ้าบอคอแตก แล้วมานั่งบ่นกังวลเรื่องผัวเรื่องเมีย กังวลเรื่องลูกเรื่องเต้า ไหนๆจะมาวัดทั้งที เอาดีกลับไปให้ได้ จะได้ไหม ธรรมะ พระธรรมสิงหบุราจารย์ หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม สาธุ